สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาบอกทริคหรือเคล็ดลับบางอย่างที่สามารถทำให้หน่อไม้ออกนอกฤดูได้ เหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ นี่คือหน่อไม้ที่เพิ่งเกิดขึ้น ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองช่วงที่ผมทำคลิปนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคมนะครับฝนฟ้าก็แล้งสภาพอากาศแห้งแล้งแต่หน่อไม้เนี่ยยังโผล่ขึ้นมาให้ได้กินนะครับกอนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญก็ได้ก็คือมันรกเกินไป ผมก็เลยจัดการ ตัดออกครับตัดออกทั้งกอเลยโดยเหลือไว้แค่ลำเดียวแบบนี้ครับ ผ่านไปแค่3วัน จะมีหน่อไม้โผล่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับเป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะ หลังจากนั้น ผมอยากให้หน่อไม้เนี่ยมันมีสีสันสวยงามมีรสชาติอร่อย กรอบหวาน ผมก็ใช้เคล็ดลับเด็ดเลยเอาแกลบดำเทใส่ลงไปแล้วก็คลุมหน่อไม้ไว้นะครับ จากนั้นผมก็ อัดสปริงเกอร์เข้าไป หรือถ้าใครไม่มีสปริงเกอร์ก็เปิดสายยาง เอาน้ำใส่แบบนี้นะครับผ่านไปไม่นานครับหลังจากที่ได้รับความชุ่มชื้นแล้วก็คลุมแกลบดำไว้ผลปรากฏว่าได้หน่อไม้สีสันสวยงาม มีขนาดใหญ่นะครับและที่สำคัญกรอบหวานด้วยนะถ้าเราห่มหน่อแบบนี้นะครับ นี่คือทริคเทคนิคการทำหน่อไม้นอกฤดู ที่เราสามารถบังคับให้ออกนอกฤดูกาลอย่างที่บอกไปนะครับช่วงที่ผมทำคลิปเป็นช่วงเดือนมีนาคมวันที่19เป็นช่วงหน้าแล้งความหมายอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ ลองตัดแต่งกิ่งสางกอและจำกัดลำไว้ไม่ต้องเสียดายนะครับหากเราอยากได้หน่อไม้สวยๆมาไว้กินก็ใช้วิธีการนี้ได้ตัดแต่งกิ่งสางกอจำกัดลำไม่ต้องเหลือไว้ลำเดียวเหมือนผมก็ได้นะเหลือไว้3ลำแต่นี้ผมตัดลำไปใช้ด้วยนะครับเพราะว่ากอนี้เนี่ย มันรกเกินไป มันบดบังพืชผักอย่างอื่นผมก็เลยจัดการทำแบบนี้สุดท้ายก็มีหน่อไม้กินโดยใช้เวลาไม่ถึง1สัปดาห์นะครับอย่าลืมรักษาความชื้นให้ดีทำแค่กอ2กอก็มีหน่อไม้มารับประทานในครัวเรือนหมุนเวียนกันไปนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยควรให้น้ำให้ดินเปียกเลยนะครับ ให้ดินเปียกเลยเหมือนกับเราจำลองหน้าฝนนั่นเองรับรองออกหน่อแน่นอน ลองทำดูสวัสดีครับ